各位同学大家好สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับการฝึกพินอินบทที่สามนะครับโอเคเรามาดูกันเลยว่าวันนี้จะเรียนอะไรกันบ้างนะครับเอาเดี๋ยวให้เพื่อนนะครับอ่านตามเราซะก่อนเนาะเอา第三课
第三课
I
I
Y
Y
A
A
V
V
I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 
P I 拍
P I 拍
S O 手
S O 手
拍手
拍手
U O 我
U 我我
爱
爱
E A 爷
一爷爷
E A 爷
一爷爷
我爱爷爷
我爱爷爷
Y
Y
<coughs> ขออภัย Y
Y
U I Y
U I Y
L E L
U L E L
歪了
歪了
和外坏
和外坏
了呃了
了呃了
坏了
坏了
U O 我
U 我我
爱
爱
U I Y
U I Y
P O 婆
婆我婆
我爱外婆
我爱外婆。
โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนเราลองอ่านดูนะครับเอาโอ้ยมองไม่เห็นเอาสีอะไรดีเอ่ยสีเขียวเอา
第三课
什么意思
บทที่สาม
好
I Y A
对
V
很好
I
好
I
爱什么意思？
เตี้ย
爹
爱
爱什么意思？
รัก
好
拍手
什么意思？
ปรบมือ
อ่าตบมือหรือปรบมือนะฮะ来
我
很好
爱爷爷
我是什么意思？
ฉัน
爱呢？
รัก
爷爷。
คุณปู่
好，我爱爷爷是
ฉันรักคุณปู่
很好，来这个
Y
这个
Y
นะเดี๋ยวครูขออนุญาตอธิบายเนาะอันนี้อยู่ในรูปของพยางค์นะสามารถเอาไปใช้ได้เลยส่วนด้านล่างนี้อยู่ในรูปของสระนะครับ好你读
歪了
什么意思
เบี้ยว
อ่าเบี้ยวแล้วเอียงแล้วนะ
แล้วเอียงแล้ว
好这个
坏了
坏了什么意思
เสียแล้ว
อ่าเสียแล้วแล้วพังแล้วนะ broken นะครับ好这个怎么读
我
这个呢
爱外婆
好，我是什么意思？
ฉัน
好，来，爱
รัก
外婆
คุณยาย
คุณยาย很好。OK，来，下一页，หน้าต่อไป好，跟着老师读。A
เอย
A
เอย
B A 背
เปอเอยเปย
B เอาเปา
เปอเอาเปา
เปเปา
เปยเปา
อูเอยเวย
วูเอยเวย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 
เปอาปา
เปออาปา
尾巴
尾巴
特尾腿。
เธอเวยถวย
好，很好，来，等下你接着读哦。啊，这个
เอย
A，这个呢？
เปย
好，
เปา
这个
เปยเปา
什么意思？
กระเป๋าเป้
啊，กระเป๋าเป้来，这个呢？
尾巴
尾巴是什么意思？
หาง
หาง很好，这个怎么读？
腿
腿腿是什么意思？
น่อง
น่องนะน่องโอเค来唱一唱 <coughs> 唱一好唱โอเคร้องกันดูนะ唱一唱อ่าเดี๋ยวอ่านตามเราซิเนาะ e e r r
อี อี อา อา
e r ยายา
อี อา ยา ยา
U U R R
อู อู อา อา
U R วาวา
วู อา วา วา
U U I I
อู อู ไอ ไอ
U I Y Y
อู ไอ ไว ไว
U U A A
อู อู เอย เอย
U A V V
อู เอย เวย เวย
好，เดี๋ยว你自己读看看นะเธอลองอ่านเองเนาะเอาอ่านไปเลยไม่ต้องเป็นจังหวะได้บรรทัดบรรทัดที่หนึ่ง好
อี อี อา อา อี อา ยา ยา
很好，来第二行。
อู อู อา อา อู อา วา วา
Good，来第三行。
อู อู ไอ ไอ อู ไอ ไว ไว
Good，来最后一行。
อู อู เอย เอย อู เอย เวย เวย
<laughs> 很好，โอเคนักเรียนที่อยู่ที่บ้านก็ฝึกกันไปนะครับ好下一页หน้าต่อไปนะครับลองผันเสียงดูนะครับ加声调念念看นะครับเมื่อเติมเสียงวรรณยุกต์แล้วลองอ่านดูว่าเราอ่านได้ไหมนะครับ好 <coughs> 跟老师读I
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 Y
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 V
V
尾
V
尾
V
尾
V
OK，来，你读读看哦，这个。
I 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 Y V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  Y
โอเคนะตัวนี้มีความหมายอยู่นะ I หมายถึงรักนะครับ Y หมายถึงเบี้ยวหรือว่าเอียงโอเคตอนนี้มีความหมายอยู่ Y หมายถึง
หาง
หาง good โอเคต่อไปนะครับเขาจะมาบอกวิธีการเติมเสียงวรรณยุกต์นะครับเสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนมีด้วยกันสี่เสียงนะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเสียงที่หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับเขาบอกว่าให้หา A ก่อนให้หาตัว R ก่อนถ้าหา R ไม่เจอให้หา O หา O ไม่เจอให้หา E ส่วนสระ O กับสระ V นั้นให้เติมด้านหลังเสมอโอเคอย่างเช่นตัวนี้นะครับอันนี้สระ I มีทั้งตัว A แล้วก็ตัว E เขาให้หา A ก่อนใช่ไหมครับอ่าก็ใส่สระบนตัว R อันนี้มีแค่ตัวเดียวก็ใส่ของของเขาไปเลยนี่อันนี้เป็นสระพิเศษนะครับสระ O ก็ใส่ด้านหลังนะครับอันนี้ตัว E โดดๆก็ใส่บน E นะครับถ้าเกิดใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นหลักสูตรพินอินสำเร็จรูปนะครับก็จะเข้าใจเนาะถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูได้นะครับใน playlist โอเคมาต่อมาเอาดูอักษรจีนไปด้วยเนาะคือเรียนพินอินก็จริงแต่แต่ว่าอักษรจีนก็ต้องอ่าก็ต้องเรียนเหมือนกันนะครับเอา跟老师读 n i 你
N i 你
u o 我
U 我我
t a 他
T A 他
你我他
你我他
好 u o 我
U 我我
e o 有
E O 有
u i y
U I Y
p o 婆
P 我婆
我有外婆
我有外婆
n i 你
N i 你
e o 有
E O 有
u i y
U I Y
p o 婆
P 我婆
你有外婆
你有外婆
t a 他
T A 他
e o 有
E O 有
乌爱外
อูไอ外
婆我婆
เพออัว婆
他有外婆
他有外婆
乌我我
乌我我
么恩们
么恩们
的欧都
的欧兜
一偶有
一偶有
乌爱外
乌爱外
婆我婆
婆我婆
我们都有外婆。
我们都有外婆。
好，你念念看，读读看。等一下哦。来，这个，
你我他
你是什么意思？
เธอ
好，เธอ我呢？
ฉัน
他
เขา
เขา来，等一下，笔太大，来，你读读看。
我有外婆。
我有外婆是什么意思？
ฉันมีคุณยาย
啊，ฉันมีคุณยาย很好。这个怎么读？
你有外婆。
你有外婆是什么意思？
เขามีคุณยาย
你，你，你是什么？
เธอ
对，你有外婆
你有外婆。
是什么意思？
เขาเดี๋ยว
<laughs> 你，我，
เธอ
对，เธอ
เธอมีคุณยาย
好，เธอ有你เธอ有เธอมีคุณยาย来这怎么读？
他有外婆。
好，他有外婆是什么意思？
เขามีคุณยาย
Good，来这边，我们都有外婆。
พวกเรา
这个都
ล้วนมีเหรอ
อ่าล้วนมีก็ได้
คุณยาย
好คุณยายโอเคเนาะ有หมายถึงมี อันนี้เป็นรูปแบบประโยคเนาะมีประธานอยู่สามตัวที่เราเรียนเนาะนี้วอทา有หมายถึงมีนะครับ เหมือนกับหลักไวยากรณ์ไทยนะครับเนาะ <coughs> ก็คือฉันมี <coughs> ฉันมีแล้วตามด้วยจุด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 อย่างคำศัพท์บทก่อนหน้านี้เราเรียนคำว่าอะไรบ้าง บ้านใช่ไหมครับ บ้านพูดยังไง
家。
เจียถ้าฉันมีบ้านพูดว่า
我有家。
我有家อ่าคำว่าอะไรอีกที่เราเคยเรียนไป รถยนต์พูดยังไง
车。
เชอฉันมีรถพูดว่า
我有车。
ถ้าเกิดฉันมีคุณพ่อ
我有爸爸。
ฉันมีคุณแม่
我有妈妈。
โอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไป ก็ไปฝึกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ตามหนังสือที่ให้ไป เดี๋ยวจะให้เพื่อนลองเขียนดูเนาะ แก้ไขนิดนึงนะครับ บทที่บทก่อนเราฝึกเขียนเลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนาะ ลำดับขีดผิดนิดหนึ่งนะครับ ให้เขียนบนมาล่างก่อนเนาะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ โอเค นี่แก้ไขเนาะ อ่ะ ลอง ลองให้เพื่อนเขียนก่อน อันนี้เพื่อนไม่ได้เรียนมาเลยนะ <laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนเขียนตัวอักษรที่หนึ่งก่อน ใช้มือแน่นๆนะ นี่ ทุกคนดูตามลำดับขีดที่เพื่อนเขียนเนาะ อ่า ลำดับขีดถูกต้อง วัว ฉัน ผิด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 
ขีดอย่างนี้กัน
แก้ก่อน แก้ก่อน นี่ แบ็คนี่ <laughs> อ่า ขีด ขวางก่อน ขวางหมดเลย
เนี่ย
ขวาง เค ด้วย อืม ถูกต้อง โอเค ไป ท้า เค เก่งมาก ถูกต้อง very good นะครับ ทุกคนก็ไปฝึกเขียนเองนะครับ อ่ะ ดูต่อไปซิเขาให้เราทำอะไรอีก อ่า เออเกอนะ เออเกอหมายถึงเพลงเด็กนะครับ เกอไป เกอหมายถึงเพลง เออหมายถึงเด็กนะครับ โอเค เอา อ่ะ เดี๋ยวอ่านตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนอีนี
เนอีนี
วูอวอ
วูอวว
เธออาทา
เธออาทา
你我他
你我他
ถ้าจะอ่านรวมกันต้องอ่านว่าหนีวอทา
你我他
เอา 你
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 我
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 你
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 他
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 你
你
我
我
他
他
三
三
个
个
人
人
หมดหรือยังหมดแล้ว โอเค เอามาดูความหมายกันนะครับ อ่ะ你是什么
เธอ
เธอ我呢
ฉัน
他
เขา
来你你你
เธอ เธอ เธอ
good 我我我
ฉัน ฉัน ฉัน
你你你
เธอ เธอ เธอ
他他他
เขา เขา เขา
你我他
เธอ ฉัน เขา
三个人
สามคน
อ่าสามคนนะ โอเค ประมาณนี้แหละ เธอ เขา ฉัน เธอ เธอ ฉัน เขา ทั้ง สาม คน โอเค โอเค จบแล้วนะครับ บทนี้สั้นๆนะครับ ก็มันกลับมาดูคลิปนะครับ เพื่อจะทบทวนทั้งวิธีการอ่าน แล้วก็ความหมายที่บอกให้ไปนะ แล้วก็มันอ่านบ่อยๆ ก็จะเข้าใจเองนะครับ โอเค ไว้เจอในคลิปหน้าครับ เจเจียน